ครับ
ฟรีดาวน์ไม่ค้ำเหมือนกัน
ครับ
ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าหรือลูกค้าที่มีรถคันยี่ห้ออื่นผ่อนมาแล้วเกิน3 ปีหรือ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ใช่
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
วันนี้มาแหวกแนวนะรีวิวปกติรีวิวแต่รถกระบะ
ครับ
วันนี้รีวิวรถเก๋งบ้าง
นานๆที
มันไม่นานนานมากๆถึงรีวิวเลย วันนี้
ก็อยากจะมีฐานลูกค้าเป็นรถเก๋งบ้างครับเนื่องจากว่าในช่องเราเนี่ยฐานลูกค้ารถกระบะเยอะมาก
ใช่
นะครับ
ก็เลยอยากจะสำหรับคนที่แบบชอบความตะมุตะมิชอบความแบบน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ก็จะมารีวิวอันนี้มันเป็นตัวยาริส
ครับ
แต่มันเป็นตัวท็อป
ตัวท็อปสุดสปอร์ตพรีเมียม
สปอร์ตพรีเมียมสังเกตง่ายๆเลยหลังคาดำ
หลังคาดำแล้วก็ไฟหน้าก็เป็น LED
ใช่
ใช่ไหม Light Guiding
ใช่ แต่ที่วันนี้เรารีวิวไม่ได้มารีวิวตรงนี้เราจะมารีวิวชุดแพ็กเกจของเขา
ครับ โอเค
ชุดเนี้ยเป็นชุดของโตโยต้าเขาเรียกว่าชุด flash package
ครับสามารถผ่อนรวมเข้าไปในราคารถได้ด้วย
ใช่
รวมไปในค่างวดได้ด้วย
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าไอชุด flash package เนี่ยมันมีอะไรที่แต่งเข้ามาได้บ้าง
โอเค
ตามมาเลยคุณเหลียงสเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตหน้าก่อนเลย
ใช่สเกิร์ตหน้าเนี่ยปกติก็จะเป็นแบบนี้แต่มันมีสติกเกอร์ด้วยแต่ลูกค้าไม่เอาเขาก็เลยไม่ให้ติด
ครับ สเกิร์ตหน้าชุด flash package เนี่ยข้อดีของเขาก็คือชิ้นมันจะบางๆนะครับไม่หนามากเวลาขึ้นลงตึกอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ครูดนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยโดยปกติรุ่นยาริสตัวท็อปสุดนะครับหรือว่าตัวรองท็อปเนี่ย
อ่า อืม อืม อ่า
เขาจะมีสเกิร์ตด้านข้างกับด้านหลังมาให้แล้วขาดแค่สเกิร์ตหน้านะค่รับเพราะว่ารถมันเตี้ยอยู่แล้วนะ
ใช ใช่
เราก็ไม่อยากติดสเกิร์ตชิ้นใหญ่เข้าไปให้มันติดพื้นติดครูดเวลาขึ้นตึก
อืม หรือไม่ก็แบบหลังเต่า
แต่พอเป็นชุดนี้ปุ๊บโอ้โหความเตี้ยของมันน่ะไม่ได้เป็นผลเสียอะไรกับชุดสเกิร์ตชุดนี้มาก
ใช่มันไม่ได้ มันไม่ได้เตี้ยมากแล้วมันก็ดูเท่ดูสปอร์ต
ใช่ กำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกิน
ใช่ มาอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้จะเป็นซุ้มล้อแต่ซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ สองชิ้นซุ้มล้อ
ตกแต่งโป่งล้อใช่ไหม
ใช่
เหมือนคล้ายๆรถกระบะแต่ว่าของรถเก๋งเนี่ยมันจะเป็นแบบชิ้นเล็กๆบางๆนะครับ
ให้มันพอดีสมส่วนกับรถ
มันมีข้อดีนะมันเป็นเหมือนกับตัวกันกระแทกไปในตัวนะครับเวลากระแทกเป็นรอยเนี่ยเราเปลี่ยนแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว
อืม จบ
เราไม่ต้องมาทำสีทั้งชิ้น
ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ให้
โทนสีจะมี2โทนมีสีอะไรบ้างคุณโอ
มันมีสีเขียวแต่เป็นเขียวเลมอนนะ แล้วก็สีแดง
ก็คือจะมีตรงนี้เป็นเขียวตรงนี้เป็นเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
แต่คันนี้เป็นชุดโทนสีแดง
ใช่มาดู
นะครับ
ที่ให้เข้ามาอีกก็จะเป็นครอบกระจก ครอบกระจกเนี่ย ก็จะมีทั้งสีแดงและสีเขียวเลมอนเหมือนกัน
อ๋อสติกเกอร์ล่ะสติกเกอร์มีสีเขียวไหม
สติกเกอร์ก็มีสีเขียวแล้วมาสเกิร์ตข้างล่าง
เนี่ยตรงนี้
อันนี้มันจะมีให้อยู่แล้ว
สเกิร์ตข้างมีมากับรถนะครับแต่ว่าเขาจะเพิ่มสติกเกอร์ตรงนี้มาแดงกับเขียวให้เลือก
ให้เลือก
นะครับ
ใช่ อ่ะ มาตัวท้ายตอนท้ายเนี่ย มันจะมีทั้งหมด4ชิ้นเลยนะคุณเหลียง
โอ้
4ชิ้นที่ว่าจะมี1 2 3 4ที่ให้มา
แยกเป็น4ชิ้นอย่างนี้เลยเหรอเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแบบตกแต่งโป่งล้อแยกเป็น4ชิ้นน่ะ
ใช่ มัน ปกติมันจะมาแค่แบบ2ชิ้นเนาะ
ชิ้นหรือ2ชิ้นเต็มที่อันนี้เขาแยกให้4ชิ้น
ใช่
ก็แปลว่าค่อนข้างจะลงทุนนะ
อืม ใช่ แล้วอันนี้มันปัดเงาหมดเลยนะ
เพราะว่าอย่างนี้ต้องทำแม่พิมพ์ทั้งหมด4ตัวนะ
ใช่
แม่พิมพ์เยอะก็ต้นทุนสูง
อืม
นะครับ
แต่พูดถึงนะพอใส่ออกมาแล้วมันดูสวยแล้วมันดูดุเลยนะ มันคล้ายๆเหมือนพวกยาริสคอร์สเลยปะที่
คล้ายๆยาริสครอสใช่แต่ตัวนี้มันไม่ได้ยกสูงขึ้นมาแค่นี้
ใช่ อืม
สเกิร์ตหลังตัวนี้มากับรถ
ใช่ อันนี้มีมากับรถอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
มีอะไรอีกไหม
อันนี้ ไม่มีก็ประมาณนี้คร่าวๆ
ประมาณนี้ รอบคันประมาณนี้
เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้
มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยอันนี้มากับรถ
อันนี้มากับรถ
อันนี้มากับรถอยู่แล้วนะครับกระดงคลิปฉลามก็มากับรถอยู่แล้วสำหรับรุ่นท็อปสุดเนี่ย ตัวที่ ชัดเจนคือคลิปจับประตูคนขับนะครับจะมีระบบกุญแจอัจฉริยะ
อืม
นะครับเราก็สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือตัวไฟตัดหมอกหน้าตัวนี้ นะครับถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดจะมีไฟตัดหมอกหน้าให้ด้วย นะครับประมาณนี้ครับ
อ่ะ มาถึงราคาดีกว่าเนาะ ถ้าจะซื้อเป็นเงินสดก็อยู่ไม่เกิน 16,000 แต่ถ้าจะผ่อนเนี่ย
ครับ
ผ่อนรวมไปกับยอดจ่ายเนี่ย มันผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ200กว่าบาทเอง
โอ้ถูกนะ
ได้ความเท่ด้วยไง
ใช่ครับ
เท่แบบไม่ต้องใช้เงินก้อน
จัดไป
ก็ถ้าเป็นตัวยาริสก็จะประมาณนี้อะคุณเหลียง
ครับโปรโมชั่น
มี โปรโมชั่นตอนนี้
ออกยาริส
มีเหมือนกัน มีเหมือนrevoเลยฟรีดาวน์ไม่ค้ำเหมือนกัน
ครับ ครับ
ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าโตโยต้าหรือลูกค้าที่มีรถคันยี่ห้ออื่นผ่อนมาแล้วเกิน3ปีหรือ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ใช่ อันนี้ก็ฟรีดาวน์ไม่ค้ำเหมือนกัน หรือว่าเป็นพนักงานบริษัททำงานเกิน3ปีที่ยังไม่เคยมีรถมาก่อนก็ได้เหมือนกันนะ
ครับดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำได้เลย
ใช่
สำหรับลูกค้าที่ออกคันแรกแหละครับคุณโอ
ใช้เงินออกรถประมาณ 9,900
9,900 นะครับ
หาคนค้ำมาให้1คนพอ
ใช้คนค้ำ1คน
ใช่ แต่ขออย่างเดียวอย่าติดแบ็คลิสต์ติดบูโร เดิน statement สวยๆ มีที่มาของรายได้ชัดเจน รายได้เกิน2เท่าของยอดผ่อน แค่นั้นก็พอ
เดี๋ยวนี้เขาซีเรียสเรื่องของ book bank
อืม ใช่
statement เนี่ยต้องมียอดเข้าบัญชีเป็น2เท่าของค่างวด
อืม ใช่
นะครับหักภาระแล้วนะ
เออใช่
หักภาระแล้วต้องเป็น2เท่าของค่างวดก็คือเป็นในส่วนของรายได้ผู้ซื้อนั่นเอง
แต่ ยาริสเนี่ยยาริส ATIV เนี่ยผ่อนไม่แพงแน่นอนผ่อนอยู่
ไม่กี่พัน
ไม่กี่พันใช่
ใช่เลยเป็นรถที่ค่างวดไม่แพงออกรถง่าย
ใช่แล้วก็น่าใช้ด้วยนะ เพราะมันเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมากๆโอเค
น่าใช้ ใช่ ใช่ครับ
ก็โอก็ฝากประมาณนี้เนาะยังไงนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ เราสองคนนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปของเราด้วยนะครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ